หลังจากต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติจนปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ขับไล่ความเครียดจากพิษโควิด สิบเก้า ทั้งแนวลูกทุ่งอีสานสไตล์สนุกสนุกมาเอาน้องแนและแนวเศร้าซึ้งอย่างบอดเจ็บแต่ทรมานส่งให้แฟนๆได้ดูม่วนๆขำๆในระหว่างที่ต้องเก็บตัวล่าสุดหลังภาครัฐมีมาตรการผ่อนปลนการทำงานของการถ่ายทำภาพยนตร์และวิดีทัศน์แล้วสาวอีสานมหัศจรรย์ธัญญ่าอาร์สยามขอเร่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงบ่หัวซาสิหาใหม่ที่เคยตั้งใจจะปล่อยออกมาก่อนหน้านี้โดยสาวธัญญ่าได้ให้สัมภาษณ์ว่าบ่หัวซาสิหาใหม่เป็นเพลงแนวสนุกสนานเป็นลูกทุ่งอีสานที่มีความแปลกใหม่ทันสมัยด้วยแรปภาษาอีสานผสมผสานกับความเป็นสตริงและยังคงมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งหมอลำอีสานค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของธัญญ่าจากสาวหวานๆที่ร้องแต่เพลงช้าหรือเพลงเร็วอย่างที่ผ่านมาปล่อยให้ไปตายโลดก็ยังเป็น feel เบาๆไม่ได้เต้นเยอะธัญญ่าเลยตั้งใจเลือกเพลงนี้เพราะคิดว่าจะได้ร้องกันสนุกสนุกตามผับหรือหน้าเวทีมีสีสันในชีวิตมากขึ้นหลังจากที่ทุกคนผ่านความเครียดในช่วงโควิดส่วนคอนเซปต์ของมิวสิกวิดีโอก็จะมีความเป็น colorful สดใสเพื่อลบความเทาๆของผู้คนฝากแฟนเพลงติดตามชมเร็วๆนี้นะคะส่วนที่มีการโพสต์เปิดตัวยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่ามีหวานใจไปให้กำลังใจในกองสาวธัญญ่าตอบแบบเขินๆว่าก็ยอมรับว่าเป็นคนรู้ใจนะคะเลยโพสต์รูปคู่เพื่อขอบคุณพี่อ๊อฟจริงๆเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยที่จะขอบคุณเขาหรือแสดงตัวในโซเชียลอะไรใดๆว่ามีเขาอยู่และเราก็อยากจะให้เกียรติเขาด้วยเพราะพี่เขาก็มาให้กำลังใจเรามาตลอดอย่างวันนี้จากบ้านพี่เขามาถึงสถานที่ถ่ายทำ MV ก็ไกลนะคะแต่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้กำลังใจมาเล่นที่กองเราก็เลยอยากขอบคุณค่ะแหมหวานอย่างนี้เราต้องรอติดตามความคืบหน้าทาง ไอ จี และรอชม MV บ่หัวซาสิหาใหม่ของธัญญ่าอาร์สยามได้ทาง YouTube อาร์สยามมิวสิกกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ